อ้าวแหวกออกทีนี้ ลองดูซิตับอยู่ตรงไหน อ่าไส้อยู่ตรงไหนใช่ค่ะแล้วก็ถุงน้ำดีอยู่ตรงไหน
ไส้มันจะยาวมากนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเอาออกมาให้หมดเลยค่ะ ต้องอ่าดูหัวใจดูตับดูไตดูปอดดูม้ามนะดูตับดู กระดูกนะคะก็ไขมันออกโดยไม่ให้มีดมันไปตัดลำไส้นะ เป็นไงน้องกบเดี๋ยวครูไปหา อาจารย์
นี่ไงมันยังเต้นอยู่จุ๊บๆอยู่เลยหัวใจมันอะ ไปครับจับมือน้องไว้ หมอเดือนครับหมอเดือน
นักเรียนเปิดปากเขาออกแล้วก็ เปิดปากน้องออกแล้วก็เอาหลอดเนี่ยใส่เข้าไปตรงปากแล้วก็เป่าดูว่าหลอดมันเป็นยังไงเนาะ
แม่ค่ะเปิดไว้ให้หน่อยให้
ปากเลย อ่าทีนี้ถ้าเวนข้างหลังอ่ะลองบอกครูซิว่า ลำไส้อยู่ตรงไหน
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ละต่อไปจะเป็นเรื่องกู
เห็นเส้นดำๆไหม นี่ไงนี่เส้นดำๆอ่าน้องมีแค่นี้เป็นหัวเป็น
น้องมีแค่นี้
กระเพาะเนี้ย เขาก็จะออกมา
อาจารย์
ไหนอ่ะ มันก็จะมีตับมีถุงน้ำดีเพื่อที่จะส่งมา ย่อยย่อยโอเคไหมคะอ่าทีนี้หนู ถ่ายรูปเพื่อที่จะเรียงลำดับ คนหนึ่งจะต้องดึงกันตรงนี้ไว้อ่าดึงตรงนี้ไว้ช่วยกัน